โอ้โหนี่ก็มีผ้าไตรมาด้วยนะฮะผ้าไตรดอกไม้แล้วก็มีเทียนมา ดอกไม้น้ำดื่มโอ้โหเพียบพร้อมจริงๆนะฮะ สิ่งของต่างๆที่ท่านนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะฮะต้องบอกเลยว่าท่านไม่ได้เอาไปไหนเลย ท่านเอาไปตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะไม่ได้เอากลับไปไหนเลยนะฮะ หลายท่านเนี่ยงงว่าเอ๊ะหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์มีคนนำสิ่งของมาถวายเยอะแยะมากมายหลายสิบคันรถ ก็นำไปบริจาคกันนะฮะวันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเกือบ20คันรถนะ โอ้โหมีคนท้อง2 คนอีกโอ้โห เดี๋ยวขนกลับบ้านก็ไม่ไหวเลยหลวงตานี่ท่านเห็นคนท้องไม่ได้เลยนะจะบอกก่อนนะฮะ เห็นคนท้องนี่จะต้องสั่งลูกศิษย์เลยว่าเอานมให้เอาขนมให้ ฮะพี่พันธ์หลวงตาบุญชื่นนี่เห็นคนท้องนี่เป็นไงฮะสั่งเลย
ท่านเมตตา
ท่านเมตตามากนะฮะคนพิการคนท้องนะฮะรวมถึงเด็กน้อย โอ้คนชลงคนชรานี่บอกเลยว่าเนี่ยท่านยืนอยู่ตรงคนท้องเลยสั่งลูกศิษย์แล้วนะฮะ บอกให้เอานมเอาขนมน้ำผึ้งนะฮะให้คนท้องนี่ฮะจะเป็นภาพที่เห็นกันได้ทุกวันเลยนะฮะท่านผู้ชมและนี่คือบรรยากาศสดๆครับในเขตตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวครับ นี่ก็มีพี่ๆนะฮะสื่อมวลชนรวมถึงตากล้องนะฮะมาร่วมกันบันทึกภาพนะฮะเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้หลายๆคนนี่ต้องบอกเลยว่าเดินเกาะติดนะฮะเก็บภาพนะฮะโอ้โหเป็นการเผยแผ่ศาสนาอย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะก็ขอชื่นชมนะฮะพี่ๆทุกคนนะครับ ต้องมายืนตากแดดเดินตากแดดกันตามกันนะฮะแหมต้องขอชื่นชมจริงๆ หลายๆสื่อหลายๆสำนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นสื่อท้องถิ่นนะฮะสื่อโซเชียลหรือไม่ก็เป็น Facebook นะฮะต่างๆนะฮะ โอ้ต้องมาถ่ายรูปกันนะฮะแล้วก็ไลฟ์สดกันบ้างนะฮะถ่ายรูปถ่ายคลิปไปลง ใน Facebook นะฮะในเพจต่างๆกลุ่มต่างๆเนี่ยเป็นการนำเสนอและเป็นการเผยแผ่ นะครับศาสนาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ
เย็นกับโป่ง
สำหรับทุกท่านที่ยังคงเฝ้ารอนะครับที่จะ นำสิ่งของต่างๆมาถวายกับหลวงตาบุญชื่น นะฮะก็ต้องติดตามดูนะฮะว่าตอนนี้เส้นทางอยู่ตรงไหนผมก็พยายามที่จะไลฟ์สดให้อย่างต่อเนื่อง นะฮะถ้าผมพักโทรศัพท์ชาร์จแบตนะฮะเนื่องจากว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยผมก็จะอัปเดตเป็นรูปหรือเป็นคลิปนะครับว่าอยู่จุดไหนอย่างไรนะฮะ แม่ยิ้มแป้นเลยนะฮะแม่อิ่มบุญกันหมดเลยนะครับนี่เป็นไงล่ะฮะแม่ บรรยากาศสดๆนะฮะของเหล่าชาวพุทธนะฮะท่านผู้ชม ต้องบอกเลยว่าแหมจิตศรัทธาเนี่ยมีเยอะจริงๆนะฮะในเขตจังหวัดเชียงราย ไม่แพ้กันเลยไม่รู้จะอำเภอไหนก็คนเยอะจริงๆนะฮะ โอ้โห มาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะที่นำสิ่งของมาถวายโอ้โหนี่นำน้ำอ้อยมาถวายกำลังจะหาอยู่เลยน้ำอ้อยมาสักครู่นี้นะฮะแม่เดี๋ยว เอาน้ำอ้อยแช่ถังสีชมพูให้หลวงปู่หน่อยบอกว่าแช่ถังของหลวงปู่บอก หลังรถสีชมพูแล้วคันเหลือง มาสักครู่นี้ผมเพิ่งไปเดินหาน้ำอ้อยนะฮะน้ำอ้อยสดนะครับจะมาถวายหลวงปู่อยากให้ท่านได้ เพิ่มพลังงานนะฮะก็หาไม่ได้แหมมีคนนำมาถวายพอดีเลยนะฮะน้ำอ้อยสด แม่เป็นบรรยากาศที่ หาไม่ได้จริงๆนะฮะแล้วก็แหมนึกยังไงถ้าอย่างนั้นจริงนะ โอ้โหได้บุญจริงๆนี่ก็นำบาตรมาถวายฮะเป็นชุดผ้าไตรโอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยฮะ ซิปละ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ยังคงติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกันบ้างนะฮะผมมาอยู่ข้างนี้บ้างนะฮะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ริมถนน แม่เดินก็ระแวงเหมือนกันนะอยู่ริมถนนเนี่ย เดี๋ยวมาเดินเลนในหน่อยอ้าวติดรถซะอีกแล้วข้างหน้าเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกอีกนะฮะ โอ้โหคนเยอะจริงๆอ้าวคนพิการก็มีนะฮะข้างหน้า โอ้สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับมา เก็บผ้าเลยนะครับเก็บผ้าเลยนะครับ หลวงปู่เดินแล้วเก็บผ้าเลยนะครับ สองมือนะครับประเคนของพระยกสองมือเลยจ้า ยกสองมือนะจ้า หลายคนก็ยังประเคนมือเดียวนะครับก็ไม่ได้นะฮะต้องประเคนสองมือ นะบางคนก็ถือมาสามอย่างประเคนไปสองอย่างอีกอย่างวางไว้ก็ไม่ได้ ไม่ต้องกราบพระตังไม่ได้ครับตังไม่ได้เดี๋ยวเก็บตังก่อนเนาะ อ่ะพี่เก็บตังพี่ตังไม่ได้อ่ะตังไม่ได้เลย โอ้โหต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่นะฮะ เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะที่หาชมได้ยาก ที่มีผู้มีจิตศรัทธามานั่งรออ้าวโหต่างชาติก็มีนะฮะฝรั่งก็มานั่งรอกันฮะดูฮะแม่ โอ้โห ฮัลโหล แม่เป็นภาพที่งดงามจริงๆฮะท่านก็มานั่งรับพรหลวงตาบุญชื่น อย่ากราบอย่าเกาะนะครับอย่ากราบท่านอย่าเกาะท่านนะครับ เงยหน้าเฉยๆนะครับ เงยหน้าเฉยๆนะอย่ากราบท่านอย่าไปเกาะท่านนะเดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมอ้าวหลบไปหน่อยเหยียบเข้ามาลูกเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปลูก ไปถึงลูก สาธุสาธุ เงยหน้าครับเงยหน้าอย่าไปก้มเดี๋ยวหัวไปชนท่านบาปกรรมนะเป็นอาบัติกับท่านอีก นะฮะจับของสองมือประเคนด้วยจ้า <laughs> นี่ฮะมาต่างชาติก็ชอบใจอยู่เดินตามถ่ายรูปอยู่นะฮะแม่ <laughs> แม่เป็นภาพที่แม่หาไม่ได้จริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ไปจ้างคนให้มานั่งยาวประมาณ10 กิโลนี่จ้างไม่มีนะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ทั่วไทยนิวนะฮะรวมถึงเพจเป็นข่าวของจังหวัดเชียงรายและก็สถานีทีวีออนไลน์ต่างๆที่นำเสนอเรื่องราวผ่านทางลิงก์ของทั่วไทยนิวไปแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ วันนี้เรานำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นที่ออกเดินธุดงค์ตั้งแต่จังหวัดนครพนมนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดเชียงราย แม่ต้องบอกเลยว่า ชาวอำเภอแม่ลายเนี่ยอำเภอแม่ลาวนะฮะแม่พูดผิดเลยลิ้นพันแล้วตอนนี้ เยอะจริงๆฮะมานั่งรอกันอยู่นี่โอ้โห ไม่มีที่ให้เว้นวิ่งไปฉี่ข้างๆถนนเลยนะ แน่นไปหมดเลยนี่จะเข้าเลนในจะออกเลนนอกก็ไม่ได้นะ ข้างหน้าเนี่ยโอ้โห เยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม อ่ะประเคนสองมือเลยจ้ะ สองมือยกสองมือ ยกสองมืออนุโมทนาเลยครับผม เดี๋ยวผมไปดูด้านหน้ากันหน่อยนะฮะเดินด้านข้างแล้วซ้ายขวาเรียบร้อยแล้ว